สวัสดีค่ะ เดี๋ยวป้าจีสิพามาเบิ่งผ้าไหมผ้าไทยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆผ้าไหมของป้าจีนะคะ ไหมแท้เลยนะจ๊ะนี่ค่ะ นี่ยังเป็นผ้าถุงยังไม่ได้ไปเย็บ ลายสวยไหมคะผ้าไหมแท้ๆเลยจ้า เป็นลายโบราณโบราณหน่อยนะคะ นี่ก็ผ้าถุง อันนี้ผ้าขม้าผ้าไหมผ้าขม้า อันนี้สโลงลุงพลก็เป็นผ้าไหม นี่ก็สโลงลุงพลค่ะ อันนี้ก็ผ้าไหมนะคะ สีชมพู อันนี้ป้าจีใส่ครั้งสองครั้งละ โอ้ยเสียงแหบ อันนี้ไม่ใช่ไหมนะคะ อันนี้เป็นผ้าฝ้าย อันนี้จะทันสมัยหน่อยเนาะ สวยงาม สีสวย อ๋อ นี่อีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไหมนะคะ ไหมที่ยังไม่ได้ตัด ประมาณสองเมตร มาค่ะ เรามาใส่ ลองใส่ดูสวยๆนะคะ ออกมาชื่นชมตอนนี้ ผ้าไทยกำลังมาแรง เป็นน้องลิซ่าใส่ไปเที่ยวอยุธยา จีก็เออเราก็มีผ้าไทยนี่หว่า เอามาโชว์หน่อยสิ ผ้าไทยผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมไทยมีความงดงามเป็นเอกลักษณ์ ของไทยเลยค่ะ ลวดลายบ่งบอกถึงความเป็นไทยเลยนะจ๊ะ นี่สีชมพูป้าจีใช้บ่อยอยู่ ไม่บ่อยหรอกสองสามครั้ง สีชมพูนะคะ สีแดง อันนี้สีแดง โอ้อันนี้ผืนใหญ่เลย เห็นรอยพับไหมยังไม่เคยใช้นะ ผ้าไทยมีเป็นเอกลักษณ์ มีแสงแวววาวมันเลื่อมนะคะเพื่อนๆ จะได้ใช้โอกาสไหนเนี่ย <laughs> ไว้ให้ลูกสะใภ้อ่ะ สีแดง นี่สีอะไร โอ้อันนี้ไหมนี่นิ่มมากเลยเพื่อน อ๋ออันนี้ทำ ทำไว้นั่นแล้ว ทำเป็นผืนแล้ว ใส่ได้สองด้านค่ะ อันนี้อีกด้านนึงนะคะ ด้านนี้จะเข้มกว่า พุงใหญ่มากค่ะ คนเฒ่าคนแก่ก็จะใส่แบบนี้ แล้วก็คาดเข็มขัด สามผืนผ่านไปนะคะ มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้มีอีกนะคะผ้าไหมค่ะ สีนี้ก็สวย เหลือบเขียวเหลือบ แดงเลยนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ทำเป็นผืนนะคะ ทั้งสองด้านเหมือนกัน นี่ก็เป็นสโลงค่ะ สโลงไหม ของลุงพล ทำเป็นผืนยัง โอ้ยัง สโลงผู้ชาย ตัดเป็นกางเกงก็ได้นะ ไปตัดเป็นกางเกง สโรงผู้ชายใส่ อันนี้ก็สโรงค่ะ อันนี้ทำเป็นผืนแล้ว อันนี้นุ่งได้เลย นี่ของผู้ชาย นี่ก็เป็นผ้าขาวม้า เป็นผ้าไหมนะคะเพื่อนๆ ขาวม้าผ้าไหมไว้คาดพุงไว้โพกหัว นี่เป็นผ้าฝ้ายเนี่ยมันถึงจะนิ่ม เข้ากับ ชีวิตประจำวันผ้าฝ้าย ซาร่าแม่จะ หลบไปค่ะซาร่าหลบ ของลิซ่าก็สวยนะลายตะขอ อันนี้ของเราลาย โบราณ ลายดั้งเดิม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
นี่เป็นผ้าฝ้ายค่ะนิ่ม
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ